สวัสดีครับ
มาใหม่เร็วพี่พงษ์ถ่ายรูปเร็ว
นายพงษ์อ้วนคนโก้ เมืองหนองคายคือเก่าแล้วครับมาเจอกันเมื่อนี้ ลุงป้าครับผมกับหลาน แล้วก็หน้าเนาะมาแต่ลาดกระบังพุ่นเด้ เพิ่นมาเยี่ยมหลานหน่อยจ้ะมาผูกแขนหลานหน่อยครับอืม มื้อนี้ก็มีเมนู
ได้หัวพูดได้หัว
เบาๆกันนะครับบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเด้ปีสองปีพุ่นเด้ครับเจอช่วงโควิดไปอีกสงกรานต์ว่าสิกลับก็บ่ได้กลับซ้ำนะ ก็เลยมีโอกาสเนาะ ได้หลานหน่อยพอดีก็ได้ถือโอกาสได้มา เยี่ยมมาซุม มาหากันนะครับพี่น้อง แซ่บๆคือเก่าครับมื้อนี้ เออช่อง นายพงษ์อ้วนบ่เคยมีหยังบ่แซ่บจักอย่างหรอกครับแซ่บซุอย่าง เห็นบ่
อืมแขกมันคนไทยหมดละ
เออ เออเอาบ่บ่ดีเว้ย บ่ดีเว้ย
อืม
กินยังนี่
กุ้งครับ
กินกุ้ง อ้าวตัวมันคือมากินไปกินยังหัวมันน่ะ
ดู ฮะ กินมันมันก่อน
โอ
ดูดีมีสไตล์ครับ
้ ดูดีมีสไตล์ว่ะ
อืม
อ่ะ เอาคือคือบ่จิ้มนะเอากินกินให้พี่น้องมึงนู่นนี่
อืม
ซาซาเด้อซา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 
เออ
ซาซาเบิ่งกล้อง
เห็นนะพี่น้อง
แลบลิ้นยาวๆว่ะน่ะ
กุ้งไอ้เสียบอีหลีด้วยนี่
เออแลบลิ้นยาวๆ เป็นไง
อืม
เป็นไง
เสียบเสียบ
แซ่บให้เขาเฮงได้แซ่บนะ
อืม
แซ่บเออเป็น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 
เสียบ
เอาเอาเอา
โอ้ยไม่
เบิ่งบรรยากาศ ย่างหมึกย่างหมึกครับย่างหมึกย่างหมึกอืม อืม เนื้อย่างพร้อมครับ
แม่ตัว
อืม
เด็กตัดต่อไปไปหาเมีย
อันนี้เพิ่นกินกันแต่โดดแล้วล่ะครับผมเพิ่งเลิกงานมาครับ
บักเอกเลย
นี่มีปูครับปู ปูจากไสนี่ ปูจากไส
บ่รู้แล้วกูจะใส่ละ
ปูจากไสพิมพ์
บ่รู้
เอา ลุงนัดเอามาป่ะ โอ้ลุงนัดเอามาจากบ้านช้างครับจากตลาดบ้านช้างเด้อ อันนี้หอยแครงครับ หอยคางมันหน่วยใหญ่โพดพิมพ์พาแพ้เพิ่นเลยบ่ซื้อมื้อนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างๆครับนี่นี่โอ้
แต่ไปกินสักหอย
เจ้ากดซับเจ้าจะได้ยอด
เมนูบ้านๆห้อยนะ น้ำเดือดๆเอาเอาเอาพี่น้องโอ้ยอยากให้กล้องกัน มีกินแน่เนาะโอ้ยหอมคักหอมแห้ง ให้พี่เห็นน้องได้เบิ่งนะกินยังก็ได้ พุ่นทางพุ่นเบิ่งร้านครับพุ่นน่ะขำเอวอยู่ขนาดนั่งเบิ่งร้านนั่น
ยังมาหาหลาน
โอ้
เด้อ
นะครับภาระและหน้าที่เฮ็ดให้ญาติพี่น้องได้ห่างจากกัน มีโอกาสก็ได้มาพ้อมาเจอกัน อยู่ดีพี่แห้งโทรหากันทุกมื้อนี่ก็ดีแล้วครับมีไลน์มี เฟซบุ๊ก เห็นหน้าเห็นตากันเมืองนอกเมืองนาก็ได้ อืมเห็นบ่เปล่าสอ ใส่มือนี่จวดไป ฮะ บ่ทันบักหอยซ้ำบักหอยไอ้ต้มมื้อนี่เฮ้ย คัก
มาในตู้กรอบเลย
บ่ เออจังอันนั้นก็ได้คลิปเอานั่นออกซอเอาเก้าอี้มานั่งนี่ก็ได้ครับ ใส่โตโตเอามาให้ไอ้นั่ง เก้าอี้เออมามานี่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 สอ มานั่งข้างโตโตนี่ มามามา มาพี่น้องก็ได้ยังไม่ได้กินข้าวแลงกันหามาซุ่มกัน อืม หามาซุ่มกันเด้อ แซ่บๆคือเก่าแล้วครับ เบิ่งดูโอ้โหน่ะพิมพาเพิ่นกินแต่เส้นเด้เพิ่นว่าเพิ่นลดหุ่น กินเนื้อเด้อ
โอ้ย
อืมเบิ่งมือเบิ่งมือ อันนี้ไข่สุกไปนี่
บัว
ไข่ดิบโอ้ เออเออเออ ตักให้นายพวกอ้วนจักจานหน่อยเด้อ จักจานนะในย่างกัน เออนี่นี่เออจังว่า
ร้อยหมดอยู่
อันนี้อุ้ยนี่อันนี้พระเอกเลยต้องขอบคุณเพิ่นนี่นี่เออต้องขอบคุณเพิ่นเด้อเออ เป็นไงครับมาอยู่นี่เป็นไงเกือบอาทิตย์หนึงแล้ว
เมาทุกมื้อ
เอามาเว้าความรู้สึกสู่ฟังก่อนนะมาพ่อหลานหน่อยเป็นไง
เฮ้ยมันยังขึ้นอยาก
ความรู้สึกบ่
ขึ้นอยากเลยครับ
ทั้งเมื่อยทั้งเพลียนะ
โอ้ย เดี๋ยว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 สุกไก่แล้วเนาะเดี๋ยวไปใกล้ๆเพิ่น มานี่มานี่ เป็นไงก็
เพื่อแรกอะดีใจอยู่ดอกเออมาฮอดกันได
อืมเอาอย่าหันข้างใส่กล้องก็บักข้างเลยเถอะเว้ย
เอออยู่ไปอยู่มาสองสามมื้อคือทรงเพลียบ่นอนหลายบ่หรือจังไหนเออ
เออ เออ อ้วน นั่นละบ้านที่เห็นว่าเพิ่นเป็นพระเอกนี่ก็คือว่า เพิ่นมาเห็นหลานหน่อยเนาะ หม่องอยู่หม่องเซามันหกอะนะเพิ่นว่า เพิ่นเมียนให้เพิ่นว่าเพิ่นคิดเป็นแจ๋วเพิ่นว่าเพิ่นเพลียเมื่อยรถบ่แม่นดอกเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยครับ ดูดฝุ่นเบิดมือเบิดเว้นบ่มีหยังดอก อืม
บ่อยู่บ้านบ่เคยพอนะเครื่องดูดฝุ่นน่ะ
ติ
เออ
โอ้
พ่อจะไม่กวด
ดูบ้าน โอ้ โอ้ยเอาไว้ด้วยนะโอ้ได้ยินเสียงเมื่อกี้เลยจะแซ่บหรือปะ เอาเอาเอาไว้ด้วยจักตัวให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะ กินแก้วบ่ เอาตัวนี้
โอ้ย มันใหญ่มันนัวอยู่แล้วเนี่ยมันต้องจิ้มแจ่วนี่
บ่โห เบิ่งดูลวกซ้ำใด
แกะเอาไป
ลวก ลวกซ้ำใดนี่บอกเพิ่นนะลวกจักนาที
พอให้มันสุกอยู่แล้วมันงามอยู่นี่เห็นไหมนี่
บ่ลวกจักนาที
ฮะ
นี่ เอาเบิ่งเบิ่ง
สามสิบวิ
ซ่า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  โอ้ยมักเสียงเลยเออ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆอืม
โอ้โหบักตูนบ่าย
เว้านัวหัวมวน คนย่างมือก็ย่างบ่ทันเลยโตโตกินเร็วโพด อืม <laughs> ฝนตกครับยามมื้อแลงบ่แม่นมื้อแลงดอกตกเบิดมื้อเบิดเว้นน่ะ อืมอืม
พี่เอาผักใส่ถ้วยอะไรเอามาเดี๋ยวย่างให้
ก็เอาขวดน้ำขวดเบียร์ลงอะไรนั่นนะ
เอาผักใส่ถ้วย
อืม แซ่บๆ
อืม มามาพี่มามาพี่มาเอามานี่มานี่
กิ๊บไปตั้งเป็ดเกียมไปไหน
เออเอารถเบียร์มา
จะตรงไหน จนเลือดออกอะ
เออ เลือดออกในงานด้วยเหรอ
น้ำเปลี่ยนสีอ่ะ
พอจะหัวยังไงมันก็สุก
ป้าว่าเลือดถอยออกแล้วป้าเลยปิดแก๊ส
เวพิมพ์เฮ็ดจังซั่นล่ะ
แต่ปูมันปูนิ่มปูนิ่มมันไม่กินระเบิด
น้ำ
ไหลไปนะ
เอาพี่จังไดก็ ฮะ
สี่สองเก้าซื้อเลยฟันธง
สี่สี่สองเก้าฟันธง
แมน
บ่ถือแค่จังได
โอ้ยปานห้ำ
ให้ปานห้ำเออโอเค
อืม
โอ้ บ่อันนี้ไอ้ไอ้ซ้ายนี่อะไรนะเพิ่นเป็นคนสอนให้เว้าเด้
ลง YouTube อีกแล้วเดี๋ยว
อ ฮะ
YouTube อ่ะ
บ่อันนี้โอไปซะละเว้า
เฮ็ดไปเรื่อยแล้วก็ดังดังขึ้นมากอะโอเคแล้ว
เฮ็ดไปเรื่อยๆอืม โอ้จักสิอยู่จังไดเนาะบัดนี้คันคันดังมาแล้วนี่
ยูทูบเบอร์แล้ว
เออ เฮ้ยก็เว้าพอได้เว้า
แม่นบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตบหัวก็บ่ได้อาบน้ำผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะ
อืมพอได้เบิ่ง อืม แม่น ผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่นล่ะ อืม
จังซั่นเพิ่นสิว่าความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ให้ลังโฮมก็ยังว่าเลย
พลังโฮม
โอ้ยเจ้าก็โอ้ยท่านกันแน่เจ้านี่
โอ้ยท่านเดียวกันเนาะ
สุดยอดอีหลี
โอ้ยไข่เดียวกันเนาะ เออ บาร์เบอร์เรคคอร์ดพุ่นเว้ย
เดี๋ยว
หึ
มื้ออื่นอี เขาสิเอาหอยข้างขึ้นมาจากเรือ
บ่
ข่อยบ่รู้ว่าโลเท่าไหร่นะแต่ว่าที่ข่อยซื้อมาให้เจ้ากินน่ะทิม
เออ เออเออ
โลเจ็ดสิบ
หอยค้างอ่ะ
เออ
เออ
อันนี้บ่ทันได้บวกค่าน้ำมันบ่ได้บวกหยังนะคือข่อย
เออ
ข่อยบ่ได้คิดว่าอันนี้ข่อยอธิบายฟัง
เจ้าสั่งไว้จักโล
ข่อยบ่ได้สั่ง
บ่
แต่มื้ออื่นนั่นเขาเจ้าสิมาหาข่อยเดี๋ยวข่อยสิโทรไปถาม
บ่ อืม
เจ้เพิ่นว่าเพิ่นสิได้มาจักโล
ใจจักโล
เออถ้าถ้าได้ข่อยสิเอามาเพีย
โอเคเอาสั่งหอยค้างกันแล้ว เอาบอกไว้ได้ขายอีหลีนี่
ฮะ
ฝากไว้ได้ขายอีหลี
บ่บ่บ่
เอาราคาพิเศษเนาะ
มันได้บ่หลายดอกมันมีน้อยมันตัวใหญ่ตัวคำ
บ่ อ๋อ แบ่งกันกินซะนะ
อืม
เออ โอ้เนาะอืมเพิ่นอยู่กับใครน่ะ
ผู้เดียวกับลูก
ผู้เดียวกับลูกเอา
ผู้เดียวกับลูกเลย
อ๋อความหมายว่าเราอยู่กับ
โอ้เราอยู่ผู้เดียว อืมแล้วพ่อยังเขาอีก
แม่นี่อยู่คนเดียว
ยังเขาอีก
อ๋อ
มา พอ
พี่พิมเปิดไฟหน่อย
เออขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้สุดยอด
สุดยอดวะเป็นค่าฉลองรถไหมวันหยุดยาวเพิ่นก่อน
โอ้ยจัดเลยขั้นนี้สามแปดเจ็ดแปดแน่นอน
จะบอกหอยตัวใหญ่ยังไงเนี่ย
สี่สองเก้าเก้าสองสองเก้าฟันธงซื้อเลย
เออ สี่สองเก้าโอเค
เฮ้ย
อืม
นี่
ผู้บ่เมาอันผู้บ่เมาจำไม่ได้
เจ้า ถ้าเจ้าบ่ถือเจ้าบ่ได้ช่องสามเด้อ
โอ้โห <laughs> สี่
ว่าแต่ว่า อีหมัน
มันบ่
สองเก้า เมื่อกี้นี่หกสี่นี่ผมฝันไว้เลยหนึ่งหกสี่ผมไปหาซื้อหกสี่
หกสี่ดิ
เออหกสี่สี่หกมันมีแต่
เปิดได้ไหม
ใจเกินราคาผมเลยบ่เอาไหม
เปิดนะ
บ่เอาอีหลีเป่าซื้อผมบ่เอาเลย
เปิดได้ไหม
ผมมักเงินหกสี่สี่หก
แก้มมันจะมันอะไร
นี่มันไปมาหรือ
ดีแล้วปลุกผมตื่นก็ตื่นเร็วอ่ะ ก็ นอนตีสอง
เร็วบ่เห็นเขา
โอ้ปกติบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองผมตื่นนะครับ ไม่ได้เรียนงานตื่นบ่ายสอง
อ่านว่ายังในเสือเนี่ยฮะ วี อาร์ ยังนี่
เสียบต้น
วี อาร์ Wheeler
เสียบต้นนี่
วี อาร์ Wheeler แปลว่าอะไรวะ
แหง
บ่ ยามเมื่อคืนเป็นสิละ
เสียเงินเหรอ
โอ้หอมครับหอมกุ้งนี่ สุดยอดเลย
เสียเงินจากบาทด้วย เดี๋ยวให้กินก็
แซ่บ
ไล่สด
ๆบ่
ฮะ
วิดีโอนะ
วิดีโอแล้วจะตัดลงทีหลัง
บอกไป มีใครบอกไปเลย
ว่าให้มันได้ฮอดหานาทีสิบนาทีเลยใช่ไหม
ลังแอปมันมันมันถึงได้สิบนาทีนึงเนี่ย
บ่คอมเมนต์เขาคอมเมนต์บอกว่าเขาอัน feedback กลับมาว่า คลิปคุณยาวเกินไปนะเขาไม่ทนดูคลิปผมคุณยาวขนาดนั้นหรอก
เปิดได้ไหม
พี่พาบอก เปิดเบิ่งมันนะมาเยากูก็ได้ละเออเปิดเบิ่งมาเยามันก็ขึ้นยอดเบิ่งคือเรา
เปิดเปิดเบิ่งหน่อยๆก็ขึ้นบ่
ขึ้น
เขาของเขาบ่ได้กดไลค์ก็ขึ้นใช่บ่
ยอดยอดคนเบิ่ง
กดเบิ้งกดไลค์ต่างหากเลย
โอ้ยอดคนเบิ่งเฮา
เย็บมึงกินอ่างไหมน้องกินมันเป็นมึงนี่ดูจุ๊บๆอะไรนะ
กานี่
คือข่อยนี่ทั้งบ่คือโตนี่ทั้งบ่
ดูกันได้
เอ้ยกูอะไรเอ้ย
เกี่ยวไหมข้าวยังได้อะไรกินเนี่ย
อ่ะทีนี้
เยี่ยมมันมันแบบคุณ
ตำตัว เมื่อคืนหนักไหม
อย่างวะ
ตีไหน
หาน้องใหม่ไปหานี่
เสียไปก่อน ยื้อเอาด้วยสอ ยื้อเอายื้อเอา
เด้อบัดนี้กิ๊บมาเอาไปกิ๊บ
จูบจูบจูบเบิ่งก็แล้ว
โอ้ย
จูบเบิ่งนะ
ไม่อย่ามาแค่มึงเลย
จูบจูบเบิ่งนะ
ผมพูดอะไรพิมพ์
มันบ่สุกด้วยน่ะ
สุกแล้วกินเลย
ลุง
สุกแล้วปลาหมึก
ปลาหมึกเส
มันมันมัน
สู้แล้วมันเหรอ
แค่พวกเจ้าเนี่ย
อืม
แต่เหนื่อยกินดิบเนาะ
กินเลยกินเลย
เหนือกับหมูก็
มันขึ้นบ่ มันขึ้น
อ้าวเบิ่งภาพบรรยากาศมุมสูง
เอาแล้วไม่เป็นงมเนาะเรากินเรากิน
ครับว่า
คลิปกูฝากโดนไหมเลยเด้อ
เราเป็นโรคลมหูดับ
โดนโดน
เป็นหยัง
บินเพราะว่าบินไทยแล้วระยะสูง
ฝากไว้อย่างสองสิ
ฝาก บ่ฝากไปแล้วเถอะ
เก็บบรรยากาศ
พออยู่อยู่นี่กูเล่นบ่ได้ บ่มีหม่องเล่น
ว่าอะไร
เขาบอกเขาต้องไปไทยตอนตอนเขาไปเที่ยว
เอาไปบินจนนึงบิน
บินตามรถเขา
แล้วมันสะบัดบ่
บ่มันบินได้อยู่มันล้ม
ป่าบอกปั้นดินบ่
มันลำหน่อยมันสู่ลมบ่ได้
โอ้เอาไปบินตกกลางน้ำโขง
เนี่ย
เอาตาบาดได้กินบ่นี่
กินแล้วกินแล้ว
น้องเอกไทยให้ฮะ
กินบ่
นะกินเราไม่ได้เทียมเลย
บ่ บ่
โอ้ไปบ้านคุยเลยบ่
อ๋อ
อ๋อก็บินบ่
ตาบาดเบิ่งมันอยากมาสิตายหน้าอ้อยบ่
ได้เยอะกิโลเดียว
เออเนี่ยมันอยากมาจังน้อย
บ่แม่นนะ เอออยากมา
โอ้ยมันจะบรรทุกได้อะไร
ก็ให้เลยนะ
มันอยากมาแต่ว่ามันไอ้นั่นที่มันหูจักเด้อแต่ว่า
จากโลอะนะ
มันมาแล้วมันวุ่นวายมันบ่คืออีนั่นเด้เห็นบ่น่ะอีนั่นบ่วุ่นวายเด้ เออย่างอ้อมซื้อผู้ใดกินก็กินไป อืม อืมเขาเย็นจังไดเขาเหนียวตัวนั้น
บ่ได้เขาให้บาปเราไปให้น้องชายเรากินแล้ว
อืม
น้าบัด
บอก
เอาซ้ำนี่ละพี่น้องเว้านัวหัวมวนกันหลายแล้วเดี๋ยวขออยากกินข้าวกินน้ำซ้ำปลาก่อน
บอกว่าเขา โอ้แหวงแหวงครับแล้วไม่ได้แบบปลาหมึกเนี่ยเนี่ยคำโตๆยังไงวะนะไม่ต้องกินนะครับเด้อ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 
แล้วก็สิได้เว้าล่ะ เดี๋ยวอย่าฟ้าอย่าฟ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืมพอไม่ต้องเหลือหยดแล้วครับอืม
ทันเลยเว้ยทันเลยเว้ย
เขาแล้วครับเขาเลย ปั๊บ เงาอืม
โอ้ ยานบ่ได้กินเนาะ
เออ เลี้ยวดูบ่
อืม
เลี้ยวหายไปนั้น หัวไป
โอ้อยากให้กล่องมีกินเนี่ยเนาะ เอาซะละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามสำหรับ คนใหม่และก็คนเก่าเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้นายพงอ้วนมาตลอด มาเนาะอ่า ตีชมกันได้ครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เด้อครับ เจอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
อายกิน